อ๋อเป็นอย่างนี้ ฮัลโหลทุกคนวันนี้เป็นการย้ายห้องวันแรก เราก็เลยจ้างบริษัท Big Move ใช่ไหม มาขนของเพราะว่าของเราเยอะมากแล้วพี่เขามาตรงเวลาเป๊ะแล้วก็แบบเก็บของไวมากเลยเราตกใจมาก
อ่า แล้วปกติปกติเราทำเองใช่ไหม
ใช่เพราะว่าปกติเราทำกันเองก็ทำกันเรื่อยๆเอื่อย
เออแล้วก็ รู้สึกผิด
ๆ ใช่รู้สึกน่าจะจ้างตั้งนานแล้ว เออนั่นแหละแล้วก็วันนี้เป็นวันแรกที่ ท้องเก้าเดือนแล้ววันนี้คือเก้าเดือน เออเก้าเดือนย้ายห้องงง โอเคเดี๋ยวจะให้ดูว่าพี่เขาทำงานกันยังไง ตื่นเต้นแล้วตอนเนี้ยเราจะย้ายไปห้องใหม่นะจ๊ะ อ๋อเป็นอย่างนี้ ปีนกรุเหนื่อยไหมคะ
ไม่ได้ทำอะไรทำอะไรเลย คนเก่งมาก
เนาะเร็วมากเลยอ่ะ อืมรวดเร็วทันใจนี่พี่เขาเก็บรองเท้าให้สวยงามมาก ดีมากเลยอ่ะเขาแบบเก็บเป็นแบบว่าแขวนให้แบบนี้เลยคือถ้าเป็นเราเก็บเองก็เออยัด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 ใส่กล่องไปจ้า นี่ก็คือแบบดีงาม นี่คือย้ายห้องบ่อยมากฉันน่าจะจ้างตั้งนานแล้ว นี่นะจ๊ะ จานชามเขาก็มีการห่อดิบดีไม่มีการแตกแน่นอน เลิศมากทำเองไม่ได้อย่างนี้นะจ๊ะทำเองก็เออโกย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 ใส่กล่องไป เลิศ มีกันกระทงกันกระแทก ครบครันนะจ๊ะ บอกเลยจ้ะ ทำเองไม่ได้อย่างนี้จ้ะ จะบอกว่าเราจ้าง Big Move มาก็คือเราไม่ต้องทำอะไรเลยเขาทำให้เราทุกอย่างแต่ด้วยความที่ว่าเออเราก็จะมีความเกรงใจใดๆอะไรเงี้ยเราจะมีความแบบเออไปช่วยเขานิดนึงอะไรอย่างงี้ <laughs> แต่จริงๆคือแบบว่าเขาเขาจัดการให้เรียบร้อย
ใช่ไหม ใช่ ใช่ใช่ใช่
โอเค ก็เดี๋ยวพอเก็บของเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะย้ายไปที่คอนโดใหม่กันนะจ๊ะก็เดี๋ยวจะพาไปดูคอนโดใหม่ด้วยว่าห้องเราเป็นอย่างไรเด้อ เคลียร์ห้องเสร็จแล้วนะทุกคนก็คือใช้เวลาตอนนี้กี่โมงแล้ววะ เดี๋ยวดูก่อนนะ คือเรานัดเขาตอนสิบโมง ก็เคลียร์ของเสร็จตอนเที่ยงแล้วก็เดี๋ยวเขาจะขนของเราทั้งหมดอะไปที่คอนโดใหม่นะจ๊ะแล้วก็จัดให้เหมือนเดิมโอเคเดี๋ยวให้ดูว่าเคลียร์เรียบร้อยมาก นี่โล่งโจ้งแล้ว ของ ดูเหมือนไม่เยอะแต่มันเยอะมากเลยนะ มันจะมีของที่แบบอยู่ตามตู้ต่างๆกระจุกกระจิกอะไรแบบเนี้ย แล้วก็พวกเสื้อผ้า นี่ห้องนอนก็คือโล่งโจ้งแล้วจ้า นี่เคลียร์ทุกอย่าง เรียบร้อย มุมนี้เลย มุมนี้ก็คือมุมถ่ายงานของปีโป้ คิดถึง ห้องครัวพี่เขาก็เคลียร์ให้เรียบร้อยนะคะ นี่ แล้วก็จะมีของกระจุกกระจิกที่แบบเราจะต้องขนไปเองอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเจอกันที่คอนโดใหม่เลยนะ ว่าเราย้ายของเราจะเป็นยังไงบ้าง Big Move เขาจะไปขนของที่คอนโดใหม่ของเราแล้วเป็นยังไงโอเค
เจอกันครับ
เจอกันที่คอนโดใหม่จ้า มาต่อกันที่ห้องใหม่ เริ่มใหม่ <laughs> เริ่มนับหนึ่งใหม่ ก็คือการ ขนแล้วก็เก็บ เข้าตู้นะจ๊ะ เสร็จแล้วกับการขนของนะคะ Big Big Move ก็คือ move ไปแล้วนะคะ โอ้ยถ้าไม่ได้ Big Move ก็คือปีโป้กับเจนเป็นลมแน่ๆขอบคุณนะคะ
ครับ
โอ้ยเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราต้องมาจัดห้องกันอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้จะเป็นลม ตอนนี้คือเราก็ต้องไปโรงพยาบาลแล้ว เพราะว่าหมอนัดตอนสี่โมง ซึ่งตอนนี้สามโมงแล้ว ซึ่งอยากจะบอกว่า Big Move เขาทำงานรวดเร็วมากเลยนะทุกคน แล้วก็แบบ คือจริงๆอ่ะเรามีเงินเจมจริงๆเรามีเงินซ่อนอยู่ในตู้จำได้ไหม เงินปอนด์อ่ะ ใช่เมื่อกี้ปีโป้ขนของแล้วแบบเฮ้ยยังอยู่
ประมาณห้าหมื่นบาท
ใช่ประมาณห้าหมื่นบาทนะทุกคน แล้วมันยังอยู่ แล้วคือปีโป้ทำกระเป๋าตังค์หายด้วย แล้วพี่เขาก็แบบหาให้ทั้งหมดเลย แล้วก็เจอ ก็คือเฮ้ยบอกเลยว่า ไว้ใจได้ และนี่ก็คือไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆ จ่ายเงินเองล้วนๆ อยู่ปะนี่ <laughs> คือเราซ่อนเงินไว้ในตู้ <laughs> ยังอยู่ คือเมื่อกี้ปีโป้หยิบมาแล้วแบบ อ้าว เฮ้ยไม่ได้เก็บ <laughs> บอกเลยว่าไว้ใจได้ทุกคน love จริงๆน้ำตาซึมแล้วเนี่ย ซึมทำไมเพราะว่าจ่ายตังค์เอง <laughs> โอเค เดี๋ยวขอไปเตรียมตัวแล้วเดี๋ยวจะไปโรงพยาบาล มาโรงพยาบาลแล้วรวดเร็ว ทันใจมากจากเมื่อกี้นี้ขนของย้ายห้อง <laughs> ตอนนี้อยู่โรงพยาบาล มาตรวจครรภ์นะคะ จิ้มใหญ่เลย เหนื่อยมาก อ่า
ตอนนี้เต้นเยอะกว่านี้ไหม
ใช่ หมดแรงเลย
เก้านี่ เก้าจุดเจ็ด very big head ใหญ่มาก
อ๋อ โอ้ยเก้าจุด
แต่ผมก็ยังไม่ปิดประตูนะ คือบางคนเด็กหัวโตแต่แม่เชิงกรานดีก็ก็คลอดได้
อ๋อ
เดี๋ยวขอดูครับ เดี๋ยวมันจะมีทรายให้เราเห็นนะ
อ๋อ
Baby size almost two weeks ahead
อืม
อ่า
นะครับ น้ำหนัก สามโลแล้วนะ
โอ้เหรอ
<laughs> นะนะสามสิบหกวิสามโลนี่ใหญ่มากเลยนะ
อ่ะ
แต่ปีโป้อะหัวโต ตรงเนี้ยตรงนี้เราใหญ่
อ๋อ
ออกมาจะกลายเป็นเด็กหัวโตแต่หน้าเล็กใช่ไหมหน้าฝรั่งเขาเล็กไงก็แบบตรงนี้จุ๋มจิ๋มแต่หัวเนี่ย
อ๋อ
Asian นี่หัวโตทุกคนผมเห็นลูกครึ่งเยอะเลยอ่ะ
อืม
หัวโตมากแล้วแบบสุดท้ายไม่ออกอ่ะ
อ๋อ อ่า
คือดูจากทรงแล้วน่าจะก่อนมกรา
ก่อนมกราใช่ไหม
อืมเพราะว่ามันดูบีบเยอะอ่ะเพราะเด็กใหญ่เนี่ยมันจะบีบเพราะตัวเราเล็กมันจะบีบบีบบีบสุดท้ายโป๊ะมาด้วยน้ำเดินแต่เดี๋ยวปรับมดลูกมันจะบอกถ้าปรับมดลูกมันนุ่มมันนิ่มนะใกล้มากเลยครับ
อ๋อ
แต่ถ้ายังเหนียวอยู่ก็สักพักหนึ่งวีสามเจ็ดอ่ะ
สามเจ็ดเนาะสามเจ็ดเป็นต้นไปอืม
อืมสามเจ็ดอ่ะกำลังดีใช่
เจนต้องทำอย่างนี้นะ แต่หน้าพี่โป้คือใหญ่มาก
ใช่ตอนนี้มี ตัวใหญ่กว่าที่หลัง ตัวใหญ่มาก
หมอบอกว่าพี่โป้หัวใหญ่ อะตอนนี้ก็คือมากินข้าว ตอนนี้ก็คือมากินข้าวหลังจากที่ไปโรงพยาบาลมานะจ๊ะหิวมาก มากินข้าวที่ on the on the table ปกติเรากินอะไรนะ เกฮาว
อ่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนบรรยากาศ เพราะว่าเปลี่ยนที่อยู่ก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนร้านด้วย เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะจ๊ะ ครับ ตอนนี้อยู่ที่ห้องใหม่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ แล้วก็เมื่อกี้นี้ลืมถ่ายเพราะว่ากล้องแบตหมด ตอนนี้เราจัดห้องได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เดี๋ยวจะให้ดู นี่ต้นคริสต์มาส ต้นคริสต์มาสอันนี้ซื้อที่โลตัสเมื่อกี้ทุกคนอยากจะบอกว่าเซอร์ไพรส์มาก ตอนอาทิตย์ที่แล้วที่เราไปดูอ่ะมันราคา พันสองร้อย ตอนนี้ต้นนี้เหลือ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ดูดิ ต้นใหญ่อยู่เหมือนกันนะเนี่ย ฟูมาก เดี๋ยวจะมาแต่งต้นคริสต์มาสกันนะคะ โอเค ตอนนี้ห้องก็คือแบบประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ กำลังเคลียร์ของอยู่ เดี๋ยวต้องมีของบางส่วนที่เราต้องเอาเก็บกลับบ้านด้วย โอเค เดี๋ยวจะมาแต่งต้นคริสต์มาส
When it's Christmas time, I light up a fire, gather friends and family, have a bite to eat and some Christmas sweets, chilling out and watch T V, wrapping up the gifts with my fingertips, making up some fancy rhymes.
เสร็จแล้วต้นคริสต์มาสแบบมั่วๆของเรา แล้วก็เรามีต้นเล็กๆอันนี้อีก เดี๋ยวจะมาแต่งต้นเล็กๆอันนี้อีกสองต้นนะจ๊ะ ต้นจิ๋วอันนี้เราก็มีนะจ๊ะ นี่จิ๋วมาก หกสิบบาท
Treat the old and the young. I hear sleigh bells in the Snow, holding on to
ทาดา เสร็จแล้วใช่แล้วแล้วเราก็บังต้นคริสต์มาส เดี๋ยวอัปเดตพรุ่งนี้ใหม่อีกรอบนึงแล้วกันเนาะวันนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะเก็บของแต่งห้องกันอีกรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวว่ากันในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะวันนี้คือเพลียมากแม่คือเดินทั้งวันเลยขาบวมไปหมดแล้วขอพักก่อนนะกะเฮ้ยกะขอพักก่อนนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้นะจ๊ะไปทาดาวันนี้เราจัดห้องไปได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะก็มีบางช่วงที่ไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่าเหนื่อยมากๆและตอนนี้ห้องเราก็เริ่มแบบว่าเข้าที่เข้าทางแล้วนะจ๊ะนี่เดี๋ยวจะให้ดูมุมมุมต่างๆของห้องนะว่าตกแต่งเป็นยังไงบ้างเหนื่อยมากใช้เวลาทั้งหมดประมาณสามวันได้แล้วก็ตอนนี้ก็คือท้องเก้าเดือนแล้ว <laughs> ที่จะทำที่ฉันจะต้องมาแบบว่าตกแต่งห้องใหม่ให้กับลูกนะจ๊ะ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักนั่นก็คือสามีนั่นเองนะคะเจมส์ <laughs> โอเคเดี๋ยวจะพาไปทัวร์ห้องว่าแบบตอนนี้ไปถึงไหนบ้างแล้วในการตกแต่งต่างๆนะจ๊ะโอเคมาเดี๋ยวจะพามาดูห้องใหม่ที่เราย้ายของกันมานะแล้วก็ตกแต่งไปบ้างเป็นบางส่วนนะทุกคนแต่ก็คือยังไม่ได้เสร็จอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์นะก็จะมีแบบรกๆบ้างมีของลูกบ้างนี่มุมแรกก็คือมุมนี้เปิดประตูเข้ามาก็จะเห็นโต๊ะทำงานของเจมส์แล้วก็อันนี้จะเป็นห้องแดเนียลส่วนนี้ก็จะเป็นห้องปีโป้กับเจมส์ และตรงนี้ก็เป็นรูปครอบครัวของเรานะจ๊ะอันนี้ <laughs> คนนี้ก็คือปีโป้ คนนี้ก็คือเจมส์คนนี้ก็คือแดเนียลนั่นเอง นี่มุมทำงานของเจมส์เขาแหละ ว้าย <laughs> ชน นี่มุมทำงานของเจมส์แล้วก็ต้นคริสต์มาสเพราะว่าอีกไม่กี่วันก็จะถึงวันคริสต์มาสแล้วเราก็เลยแบบมีความวุ่นวายกันนิดหน่อยแล้วก็ซื้อของคริสต์มาสกันเป็นของขวัญของขวัญเจมส์ของขวัญปีโป้ ของขวัญแดเนียล แล้วก็มุมนี้ พอดีว่าเพิ่งซักผ้าเสร็จมุมนี้ก็จะเป็นมุมแบบว่านั่งเล่นยังไม่ได้เก็บนะเดี๋ยวจะแบบเก็บบ้านดีๆแล้วเดี๋ยวจะมา room tour ห้องกันอีกทีหนึ่งนะจ๊ะส่วนอันนี้อยากจะนำเสนอมากเป็นคาร์ซีทของแดเนียลซึ่งเป็นคาร์ซีทสำหรับเด็กแรกเกิดเลยเดี๋ยวจะเอาใส่รถแล้วก็ไปรับแดเนียลที่โรงพยาบาลนะจ๊ะคาร์ซีทอันนี้คือดีมากมาที่มุมนี้มุมนี้ก็จะเป็นมุมโต๊ะกินข้าวซึ่งเพิ่งเพิ่งจัดเสร็จยังแบบยังไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ยังมีความรกๆของหนังสือของแบบของต่างๆใดๆอะไรอย่างนี้ตู้รองเท้ามีทั้งหมดเยอะมาก สามสี่ ตู้ได้อันนี้ตู้รองเท้าหนึ่งตู้รองเท้าสอง ชั้นวางรองเท้าสาม ชั้นวางสี่ อันนี้ห้องเก็บของ ชั้นวางรองเท้าห้าแล้วก็ตู้รองเท้าหกโอ้เยอะมาก นี่มุมนี้ก็จะเป็นมุมเข้ามาแล้วก็เปลี่ยนรองทงรองเท้าใดๆว่าไป มุมนี้ก็เป็นมุมห้องครัวที่เราชอบมาก เพราะว่าเป็นห้องครัวที่สามารถเปิดประตูออกไปข้างนอกได้ กลิ่นอาหารจะได้ไม่เข้ามาข้างในเด้อและนี่ก็คือห้องน้องแดเนียลนั่นเองนะจ๊ะ นี่เป็นห้อง standby เอาไว้ นี่คือ เตียงโอโอแดเนียล แล้วก็อันนี้เตียงที่แบบเอาไว้ไปต่างจังหวัดได้ เดี๋ยวเราจะมีอีกหนึ่งเตียง ซึ่งยังมาไม่ถึงน่าจะมาตั้งน่าจะมาประมาณแบบมกราเลย และนี่ก็คือที่นอนของน้องแดเนียลนะเบาะอันนี้คือดีมาก เป็นเบาะที่แบบปีโป้กับเจมเลือกแล้ว ก็คือเป็นเบาะที่สามารถยกย้ายห้องได้ เอาน้องมาเล่นกับเราได้ แล้วก็เป็นเบาะที่เป็นผ้าที่ไม่ร้อน สามารถหายใจได้ระบายอากาศได้ดี อันนี้ก็คือแบบเลือกอันนี้มา ดีมากเลย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนเรา ซึ่งยังจัดไม่เสร็จยังมีความแบบรกๆอยู่ อันนี้ก็เป็นเฟอร์นิเจอร์เก่าที่เราขนมา นี่ก็จะเป็นแบบ ยังจัดไม่เสร็จนะ เพราะว่านี่ปีโป้กำลังแพ็คของไปโรงพยาบาลอยู่ แล้วก็จังหวะนี้ก็เลยเออถ่ายคลิปให้ทุกคนดูแล้วกันอะไรอย่างนี้ มุมนี้ก็เดี๋ยวเราจะต้องแบบจัดอีกประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆ ทุกคนปีโป้จะพามา สถานที่นี้คือทุกคนจะได้ยินไหมที่นี้คือที่ที่ปีโป้กับเจมเจอกันนั่นเอง <laughs> ตื่นเต้นมากเลยอะมา นี่ฟิตเนสที่นี่นั่นเองนะจ๊ะที่เรา เจอกันนะจ๊ะ <laughs> เขิน แล้วดูสภาพตอนนี้ อุ้มลูกไปแล้วจ้ะ จากที่เจอกันกลายมาเป็นอุ้มลูกไปแล้วจ้ะ โอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นไปออกกำลังกายข้างบนกัน Morning Merry Christmas นะวันนี้ก็คือวันคริสต์มาสแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะของขวัญกัน ตอนแรกปีโป้ไม่รู้วัฒนธรรมของต่างประเทศว่าเขาต้องแกะของขวัญอะไรกันตอนไหนคิดว่าเออแกะกันตอนกลางคืนอะไรเงี้ยปาตรงปาร์ตี้อะไรอย่างงี้ ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะของขวัญกันตอนเช้านะจ๊ะโอเค ของขวัญของเราอยู่ใต้ต้นคริสต์มาสอันนี้ ทาดา เดี๋ยวเราจะมาแกะของขวัญกันนะจ๊ะ ก็อะไรยังไงต้องทำยังไง
นี่เป็นของ
อันนี้เป็นของขวัญปีโป้ แล้วต้องแกะเลยอ่ะ อุ้ยอ๋อตกใจ ห่อเองตกใจเอง เอ้าทำไมเป็นยาสีฟันวะ แพ็คเองตกใจเอง นี่ได้ยาสีฟัน
ใช
ไม่ใช่่ เฮ้ยมีสองถุงจ้าข้างในนั้นก็คือฮาดา นาฬิกา นี่ของขวัญวันคริสต์มาสขอบคุณนะคะ
ชอบ
ชอบจี อืม ชอบเพราะว่าเลือกเอง Merry Christmas ค่ะ เจมเลือกเองอ่ะ
ชอบมาก ขอบคุณมากนะ
ต่อไปแกะของแดเนียลไหม นี่อันนี้ก็คือของแดเนียลนะเดี๋ยวเราจะมาแกะให้แดเนียลแดเนียล Merry Christmas นะคะ
น้องชายเจมให้
ใช่อันนี้เป็นน้องชายเจมเป็นคนให้มา ขอบคุณนิกกับเดียนาด้วยนะจ๊ะ ชุดแดเนียลน่ารักมากเลยนี่เป็นเขาเรียกอะไรนะซูเปอร์แมนเหรออันนี้คืออะไรวะแบ็คแมนเฮ้ยเอาชุดนี้ใส่ออกโรงพยาบาลเลยไหม
แบทแมน ใหญ่ไปไหม
ไม่รู้อ่ะ แต่อันนี้ก็น่ารักอันนี้ก็น่ารัก ซักแล้วเรียบร้อย อ่ะต่อไปจะเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ที่พ่อกับแม่เจมซื้อให้นะคะ อันนี้ของปีเปิลอันนี้ของ
แชร์กัน
เอาแชร์กันเหรอ
ใช่
แชร์กันกาต้มน้ำเพราะว่าอันเก่าของเราเสีย แล้วพอเอามาใช้ใช้ได้เฉย นี่ขอบคุณนะคะ ชิ้นใหญ่ อันนี้เราได้เครื่องบดกาแฟมานะคะ นี่ แกะของขวัญเสร็จแล้ว เดี๋ยวตอนเย็นเราจะมีดินเนอร์กันเมื่อกี้ก็คือไปซื้อของซื้อไก่อะไรมาแล้วเดี๋ยวเราก็เจอกันตอนเย็นนะจ๊ะตอนนี้ก็คือขอเห่อของของขวัญก่อน
ขอโทษนะ ฉันต้องเปลี่ยนผ้าก็เป็นวันคริสต์มาสต้องแต่งตัวดีๆนะ
ว้าว
โอเคเสร็จพร้อมแล้วครับ มีเสื้อเชิ้ตด้วย
แต่ข้างล่างเป็นกางเกงอะ
ข้างหลังเฮ้ย
ไก่เย็นป่ะวะที่รักเอาเวฟไหม หรือว่าที่รักโอ เค
Uh, no, probably gravy long. No.
จะพูดจะเหนื่อย จบแล้วสำหรับวันนี้ Merry Christmas นะทุกคนก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามีนัดกับคุณหมอจะไปตรวจท้องก็คือพรุ่งนี้น่าจะรู้แล้วว่าจะคลอดวันไหนนะจ๊ะ ไม่สิ้นปีก็ Happy New Year กันไปเลย <laughs> แดเนียลอาจจะมาปี สองพันยี่สิบ หรือปี สองพันยี่สิบเอ็ด รอลุ้นกันนะ แดเนียลจะมาปีไหน แดเนียลจะมาปีไหน สองพันยี่สิบ หรือ สองพันยี่สิบเอ็ด
สองพันยี่สิบเอ็ด
ขอให้แดเนียลมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วกันเนาะ แล้วแต่ลูก แล้วแต่ลูก แล้วแต่ลูกนะจ๊ะ แล้วแต่ลูก โอเค Merry Christmas นะคะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะ แล้วก็ เอ่อ เหนื่อย นั่นแหละ เจอกันวันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย Morning นะคะทุกคน วันนี้มาออกกำลังกายแต่เช้าเลยนะจ๊ะ เจมวิ่งส่วนพี่โป้ก็เต้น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  เดี๋ยวจะออกกำลังกายตรงนี้ เหนื่อยมาก ตึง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  โอเค เมื่อกี้ก็คือไปออกกำลังกายมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็คือมีของมาส่งที่บ้านก็คือปีโป้สั่งของจากอีเกีย แล้วก็สั่งของใน Instagram มาเอาไว้แต่งห้องนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าปีโป้สั่งอะไรมาบ้างนะ ก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู สิ่งนี้เลยจ้า สิ่งนี้ก็คือกระจกที่ทางเราสั่งมานะ ทุกคนปีโป้สั่งจากใน ไอ จี เดี๋ยวปีโป้จะขึ้นชื่อร้านไว้ให้นะ นี่เอาไว้ส่องตัวแบบนี้แล้วก็แต่งห้องได้ด้วย นี่ แล้วก็อันนี้ส่วนกระจกกลมอันนี้เนี่ยปีโป้ซื้อที่โลตัสนะ ร้าน DIY อ่ะ ประมาณ สามร้อย กว่าบาท ส่วนกระจกอันเนี้ยกระจกยาวโค้งๆอันเนี้ย สั่งใน ไอ จี ราคา สองพัน สองพันสอง หรือ สองพันห้าร้อย จำไม่ได้ ลองไปสอบถามที่ร้านดู เพราะว่าเขามีหลายขนาดหลายไซส์มากนะ นี่ แล้วก็เครื่องฟอกอากาศที่เพิ่งมาส่งเหมือนกันนะจ๊ะ ก็เอาไว้ตรงนี้ อันจริงๆจะต้องเอาไว้ในห้องแดเนียล แต่เดี๋ยวรอน้องคลอดก่อน แล้วค่อยเดี๋ยวค่อยย้าย นี่ก็คือของที่มาส่ง แล้วก็จะมีของจากอีเกียอีก เดี๋ยวไปดูกัน ของจากอีเกีย ซึ่งเมื่อกี้เราประกอบเสร็จแล้วก็คือเป็นโต๊ะ เป็นโต๊ะข้างเตียง อันนี้สีดำอันนี้ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยปีโป้ก็ซื้อมาเพิ่มนะ แล้วก็เก้าอี้ตัวนี้ ที่เราสั่งจากอีเกียมาเพิ่งมาส่งแล้วก็ใช้งานเลยนะจ๊ะ เป็นเก้าอี้สำหรับเจมส์นั่งทำงานตรงนี้นั่นเอง <laughs> นี่คือเอาเก้าอี้หวายที่อีเกียราคาประมาณ พันเจ็ดร้อย เพราะว่าเป็นเก้าอี้หวายแล้วก็บวกบวกที่นั่งด้วยบวกเขาเรียกนะเบาะสีขาว ก็ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับคลิป Diary Vlog ของปีโป้นะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่ากี่วันบ้างนะ ก็เป็น Diary สำหรับปีโป้ในช่วงที่ท้อง เก้า เดือนแล้วนะ ใกล้คลอดแล้วอาทิตย์หน้าก็คือจะคลอดน้องแดเนียลแล้วตื่นเต้นมาก
When it's Christmas
หวังว่าทุกคนจะเป็นกำลังใจให้กับปีโป้นะ โอเค ก็คลิปในวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนที่น้องคลอดออกมาเลยแล้วกันเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ บ๊ายบา ย
Wrapping up the gifts.